เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ได้รับคำสั่งของแม่ของเขาว่า ให้ช่วยเอาของเหลือที่เธอนั้นทำไปให้กับคนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ซึ่งแต่ละคนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั้น แม่งไม่ธรรมดาสักคน สวัสดีครับผมมีทีเอกตอนนี้เราอยู่กับเกม Leftover หรือชื่อแปลภาษาไทยของเหลือ กูแปลมันได้อย่างนี้จริงๆนะของเหลือ เดี๋ยวนี้เราเป็นเด็กจริงๆเหรอเนี่ยเราไม่คิดว่าก่อนว่าตัวเองจะตัวเล็กขนาดนี้ ตัวเล็กมากแล้วแม่ตัวสูงเป็นไททันเลยอะแม่ครับ วันนี้แม่ทำอาหารมากเกินไปแล้วอะลูก ลูกช่วยนำของเหลือพวกเนี้ยไปให้กับเพื่อนบ้านของเราหน่อยได้ไหมล่ะลูก เราสามารถที่จะตอบได้ว่าได้หรือไม่โอเค ได้ครับแม่ เป็นเด็กดีจังเลยนะ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยโอเค อย่าทำตัวเป็นเหมือนพ่อล่ะ หมายความว่าไงอย่าทำเป็นเหมือนพ่อ แม่เอาของเหลือพวกนี้ใส่ไว้แล้ว10 กล่อง ให้ลูกนั้นน่ะ เอาของที่อยู่ในกระเป๋านี่ออกไป ช่วยทำให้แม่หน่อยได้ไหมลูก ได้เลยผมเป็นเด็กดี กล่องนี้สินะ มี10 กล่อง โทษทีที่ทำให้วุ่นวายนะลูก ตอนนี้แม่ยุ่งกับมื้อเย็นมาก แม่รู้นะว่าลูกไม่เคยคุยกับคนแปลกหน้ามาก่อนนะ แต่ว่าลูกจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังใช่ไหมลูก แม่ทำไมแม่จะน่ากลัวแปลกๆ อย่ากลับมาจนกว่าจะเสร็จนะลูก เข้าใจไหม โอเคแม่ อย่ากลับมาจนกว่าจะเสร็จนะ ใช่ไหมลูก แล้วนี่เป็นชั้น9สินะโอเค แม่บอกว่าอย่ากลับมาจนกว่าจะเสร็จ อ๋อ นี่คือห้องเราอันนี้สินะ โอเคงั้นไปห้องนี้แล้วกัน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนเดินเข้ามาแล้ว ใคร อุ้ย ยาย อ้าวเธอจะต้องเป็นเด็กชายข้างห้องแน่เลย ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ล่ะเนี่ย กดเมาส์ขวาเพื่อโชว์ของเหลือ นี่ครับ คุณป้า อ๋อ นี่อะไรนั่นเหรอ ของโปรดฉันเลย ฝากขอบคุณพ่อแม่แทนฉันด้วยล่ะนะ เธอนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ ใช่ครับผมเป็นเด็กดี ฮ่า ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ เอาไว้ครั้งหน้าก็พาพ่อแม่มาเยี่ยมบ้างล่ะ ขอให้ฝันดีนะลูก บ๊ายบาย อุ๊ยยายใจดี โอเค โอเค อันนี้ไม่แปลก ไม่แปลกมั้ง ไม่รู้ แต่เราเดินช้ามาก อ่ะฮะ เคาะไปหน่อย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีเดินมาแล้ว เธอต้องการอะไรอ่ะ ผมต้องการครับ ต้องการอะไร อ๋อ ยื่นให้ดู ลืม กินแลน่ากินดีฮะ ที่ฉันต้องจ่ายป่ะเนี่ย ไม่ต้องครับ ไม่ต้องจ่าย ฮ่าฮ่า ไอ้โง่เอ้ย What the fuck <laughs> อันนี้เขาสงสัยเขาอยากจะกินฟรีนะ เอาไม่เป็นไร คนนี้มีของเหลืออยากจะให้ก็เอาไปซะ แล้วก็เป็นคนอ้วนเดินเข้ามา เฮ้ย มันจะเอาหน้าขึ้นมาทำไมอ่ะ ไง นี่ครับ ผมมีข้าวกล่องมาให้ นี่แม่นายเอาของเหลือมาให้เหรอ ไม่มีใครอยากได้หรอกนะ <laughs> ชอบหน้าดิ หอมอยู่เหรอโอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่นายเป็นลูกของสาวสวยชั้นเก้ากันเหรอ เชี่ยละ ทำไมมันทำหน้าอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เอาหน้าออกไปตอแหลแล้วจ้ะ นี่กินอย่างเงี้ยจะลืมไปได้ไงเนาะโอ้ย โอ้โหไม่นะ ฉันเนี่ยจะว่าฉันจะเพลิดเพลินกับมันในขณะที่ยังอุ่นอยู่นะ โอ้ต้องไปหาแม่แล้วไอ้คนนี้ไม่ไหว แม่เอาวาร์ปเองเลย แม่ผมเจอโรคจิตทำไมลูกกลับมาเร็วจังเลยลูกแม่บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าอยากกลับมาจนกว่าจะเสร็จนะ แต่ว่าแม่มีคนหื่นกามมาโทษทีนะลูกรักแต่ตอนนี้แม่กำลังยุ่งอยู่แม่ก็ทำอาหารให้ใครบ้างวะเนี่ยแม่แน่ใจว่าเพื่อนบ้านจะไม่ก่อปัญหาให้กับลูกใช่ไหมล่ะลูกนะทำได้อยู่แล้วกลับไปเถอะลูกทำให้แม่ภูมิใจซะ แม่ผมเจอโรคจิตอยู่หน้าห้อง ให้ผมทำยังไง ฮัลโหลสวัสดีครับเหมือนกำลังอาบน้ำแฮะฉันคิดว่าเดี๋ยวไว้กลับมาทีหลังแล้วกัน ฮัลโหลครับ ไหนดู ต้องการอะไรงั้นเหรอฉันกำลังยุ่งอยู่ ผมมีข้าวกล่องมาให้ครับเอาจริงสิ เอ๊ะฉันกำลังทำงานอยู่นะตอนเอาเป็นว่า เธอเอาไว้หน้าห้องหน่อยแล้วกันขอบคุณมาก หน้าห้องเหรอ อ๋อ อ๋อ แล้วทำไงอ๋อนี่ไง แอบดูได้ ลุงก็ซ่อนอะไรไว้ในนี้เปล่า ลุงครับเฮ้ย เฮ้ยแม่แม่ แม่เพื่อนบ้านไม่น่ากลัว ลูกเอาจริงดิกลับมาเยอะเหรอ นี่ลูกทำให้แม่หงุดหงิดแล้วนะรู้ไหมแม่ครับผมเจอคนน่ากลัวเต็มห้องพอเถอะลูกลูกรู้ไหมว่าลูกกำลังทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำอยู่นะ อย่าไปยุ่งกับเรื่องที่ทำให้ลูกเดือดร้อนสิอย่าเป็นแบบพ่อ ให้ตายเถอะแม่ครับ เรามองข้างๆแม่ไม่ได้แล้วก็เดินเข้าไปหาไม่ได้ ช่างมันเถอะ เราไปต่อก็ได้ ไอ้เหี้ยเกมแม่งก็น่ากลัวอยู่นะแต่มันไม่ขนาดนั้นว่ะ ถ้าน่ากลัวจริงๆก็ใช่คนดูผมไปเจอทริคแบบหนึ่งมาทริคที่ผมไปเจอมาคือเป็นทริคที่ทำให้ ก็ประมาณนั้นแหละ อุ้ย ป้า โอ้ เอ้ยไม่ป้าต้องพากเสียงนี้ไม่ได้เอาใหม่นะโอ้หนุ่มน้อยน่ารักนี่ใครกันหา อะไรที่ทำให้เธอมาที่นี่ก็เหรอจ๊ะ มีข้าวกล่องให้ครับโอ้แหมช่างคิดจังเลยนะ เธออาจจะเหนื่อยมากๆแล้วก็ได้นะเข้ามาในห้องแล้วมาพักในห้องฉันก่อนไหมล่ะ ก็ป้าแกแม่งไม่น่ารักอยากจะมาพักผ่อนไหมจ๊ะหนูน้อย ไม่ครับไม่ ผมไม่ บางทีก็เอาไว้ข้างหน้าแล้วกันนะ <laughs> หน้าป้าไม่น่ากลัวไปต่อแล้วกัน สวัสดีครับไม่มีใครอยู่บ้านด้วย ไม่มีคนอยู่บ้านด้วยฉันไม่อยากไปคุยกับเธอเธอไม่ชอบรังแกฉันตอนอยู่โรงเรียน ไม่มีเพื่อนด้วยช่างเถอะ เราไม่ชอบเธอเราก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น โอ้ shit โอ้ ห้องอะไรวะเนี่ย ทันปะห้องนี้ก็ได้ สวัสดีครับผมเอาข้าวกล่องหมามาแจกเอาไม่มีใครอยู่ ขนลุกว่าเดียว เรียกออกมาสวัสดีครับ หนูได้กินอาหาร ไม่กินอาหารไหน อุ้ย โอ้ ขอบคุณมาก มีคนพิการด้วย สุดยอดเกมนี้มีคนพิการด้วยวิ่งก่อนเลย ว้าวมาชั้น3เรียบร้อยตอนนี้เราก็ มาได้ไกลเลยทีเดียว เคาะประตูหน่อย มีใครอยู่ไหมครับไม่มีใครอยู่บ้านเลย แล้วห้องเนี่ยไม่ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเหมือนกัน เริ่มแปลกแล้วนะเราจะตัดต่อคลิปนี้ให้ตลกได้ไหมเนี่ยกำลังคิดอยู่ ชั้น2โอ้ นายต้องการอะไรงั้นเหรอเอาข้าวกล่องมาให้ครับ โอ้โหนี่มันถูกเวลาเป๊ะๆเลยอะ คือฉันกำลังอยากจะกินอะไรอยู่พอดีอะช่างเถอะขอบคุณมากเลยนะ คือเราเคยมีอาหารหมาตรงนี้มาก่อนนะแต่ว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้หยิบไปสิ ว่าฉันคิดว่าน่าจะใช่เลยนะ ก็ลาก่อน เด็กผู้หญิงเหรอ นั่นก็คงจะเป็น แล้วห้องเนี่ย ก่อนจะไปไหนตาม สงสัยต้องไปเอาอาหารหมาจากห้องเด็กผู้หญิงนะ เฮ้ย เฮ้ย คนพิการอีกแล้ว มาทำอะไรตรงนี้เจ้าหนุ่มน้อย มีอาหารมาให้ครับโอ้งั้นเหรอฉันยังไม่ค่อยหิวหรอกนะอยากจะคุยกันสักหน่อยไหม ได้ครับ ขอบคุณที่รับฟังคำของฉันนะเธอเห็นไหมว่าภรรยาฉันน่ะแยกทางกับภรรยามานานแล้วแล้วมันช่างรู้สึกเงียบเหงาเสียจริง ก็นะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะมาหานายเองเหมือนกันก็อย่างเช่นฉันรู้สึกว่าเหมือนเมื่อวานนี้เองอ่ะฉันได้พบกับภรรยาของฉันแล้วก็เวลาเดียวกันนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนว่าเมื่อวานนี้ฉันก็ได้พบร่างที่ไร้วิญญาณของเธอ อ้าว กับมีดที่ติดอยู่ตรงคอของเธอเอาอย่างนี้ฉันเข้าเรื่องเลยดีกว่าบอกฉันมาสิว่าเธอคิดไงกับคนบริสุทธิ์ที่ต้องถูกฆ่ามันผิดหรือเปล่า ไม่ เอาละ อ้าว กูตายอะไรวะนั่นน่ะถูกฆาตกรรม มากครับแล้วเจ้าคิดว่าความโกรธมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่ต้องการที่จะทำร้ายใครสักคนหนึ่งที่รัก มั้งครับแล้วเจ้าคิดว่าฆาตกรนั้นควรถูกลงทัณฑ์หรือเปล่า ครับ ถ้าคิดอย่างนั้นยกตัวอย่างแล้วกันว่าแม่แกน่ะเป็นฆาตกร แล้วแกคิดว่าเธอควรจะถูกลงโทษไหม แม่ไม่ผมว่าไม่มีทางไม่มีทาง แกมันหลงตัวเองไอ้หนูคุยแค่นี้แหละขอบคุณมากที่มาคุยกับชายแก่คนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร แต่กูรู้อ่ะ <laughs> ไปเราไปหาเด็กนักเลงก่อนอยู่ชั้นไหนวะ7มั้ง รู้สึกว่าเหมือนเขาห้องซ้ำแล้วจะไม่มีคนเขาเดินออกมาหรือเปล่านะ โอ้ ไอเนี่ยเหรอเฮ้ย ไอ้มันเด็กขี้แงไม่ใช่หรือไงจ๊ะ แล้วมาทำอะไรที่นี่พ่อแม่แกหายไปไหนแล้ววะ ฮะอาหารเหรอเอามาให้ฉัน <laughs> ฉันคิดว่าแกก็มีสามัญสำนึกบ้างแล้วนะ นี่แกคิดว่า ฉันขโมยอาหารนั่นเหรอ เฮ้ย ฉันน่ะซ่อนมาต่างหากหรอว่าเพื่อเป็นบทเรียนสั่งสอนให้กับชายคนนั้นหมาไอ้เจ้านั่นน่ะมันมาเลียฉันช่างน่ารังเกียจจริงๆเลย <laughs> หวังว่าหมามันอาจจะอดตายไปนานแล้วล่ะนะอย่ามาคิดว่าจะทำลายแผนฉันล่ะ นี่ ขนาดเด็กนักเลงมันยังตัวใหญ่กว่าเรา นี่เราสูงกี่เซนมาเนี่ย อ๋อ อ๋อ คือกะจะบอกเขาว่ามันซ่อนมีไอเด็กนั่นเอาไปซ่อนอยู่มันอยู่นี่เอง โอ้อาหารหมา ฮัลโหลพี่โอ้กลับมาแล้วเหรอ อาหารหมาของฉันนี่หว่าขอบคุณมากนะเอาวางไว้หน้าห้องเลยมาเฮ้ยเจ้าหนูนายต้องไปละขอบคุณอีกครั้งนะ เอ๊ะเขามีพิรุธอะไรวะ งงจริง โอเคเราไปต่อดีกว่า เหลือชั้นสุดท้ายแล้ว2ห้องแค่2ห้องเราก็จะออกจากเกมนี้ได้แล้ว เย้ จะว่าไปแล้ว ชั้นสุดท้ายเราจะออกจากอาคารนี้ยังไงวะเนี่ย เรางงจริง ฮัลโหลครับมีใครอยู่เปล่า อ้าวมีใครอยู่ แล้วเหลือ2กล่องอะ ฮัลโหลครับพี่มีใครอยู่เปล่าวันนี้ผมเอาอาหารมาส่งครับ ไหน อุ้ย เฮ้ยคนหน้าตาดีมาโอ้ไง นี่คงจะเป็นประเพณีสำหรับเพื่อนบ้านที่มาใหม่ใช่ไหมล่ะ เออใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ โอ้งั้นเหรอ ขอโทษทีนะคือไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนน่ะ แล้วอาหารจานนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม เออ แต่ประทานโทษนะ คือไม่อยากจะพูดให้เสียน้ำตาแต่ว่ามันดูเหนียวเหนอะแปลกๆอ่ะอ่า ฉันคิดว่าขอบคุณแล้วกันนะ นี่มันเฮ้ยลูกตา ว้าแม่เป็นฆาตกร <laughs> โอ้โห มันพีคแบบแปลกๆว่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว แม่เป็นฆาตกร มีอายบอลอยู่ตรงเนี้ยชัด อะไรอ่ะ ไม่ต้องบอกเขานะเราไม่ได้หยิบมาเราแค่รับข้อมูลมาเฉยๆ เฮ้ยแกจะต้องเสียใจ แกต้องเสียใจ แล้วทำไม เธอทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว ชั้น7แล้วอุ้ย นี่คือคนที่อาบน้ำก่อนหน้านี้สินะ โอ้ว่านี่คือคนที่ตัวสูงที่สุดเท่าที่เคยเห็นแล้วนะ ตัวเราก็ตัวแค่เนี้ย เพื่อนบ้าน สวัสดีครับ อ๋อไงเจ้าหนูน้อยน่ารักจากห้อง9มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ตอนเด็กแล้วเหรอ โอ้เชี่ยเลยกูเสียงโคตรเหี้ยเลยนี่ครับผมมีข้าวกล่องให้โอ้ช่างน่ารักจังเลยอ่ะเธอคงจะเหนื่อยมากเลยสินะ โอ้ ว้าว นี่แม่เธอเป็นคนทำนั่นเหรอ ฉันอยากรู้สูตรของเธอเลยนะ โทรไปหาก่อน ฮะ ไงฮิเรียนี่ฉันเองลอล่า ใช่ ลูกเธอน่ะเอามาให้ฉันกับมือเลยล่ะ เคนเนตนี่เป็นผู้ชายที่โชคดีจริงๆเลยนะเธอนี่ทำอาหารให้เขาทุกวันเลยเหรอ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงอ่ะเคยอ่ะ ขอเดาเลยนะว่าในสุดเขาก็ได้บอกเธอเกี่ยวกับเรื่องพวกเราแล้วสินะฮะหมายความว่ายังไงอ่ะไม่ได้หมายความอย่างนั้นเหรอ อะ ฮะ หน้าสิ โอ้ยแกอีดอกทอง อย่าไปไหนนะไอ้หนูน้อย กูต้องไปหาแม่แล้ว เดินก่อนนะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ โอ้โห โอ้โหวิ่ง วิ่งกูเห็นหน้ามันเมื่อกี้เขาจะมาฆ่าแม่เรา เขาจะมาฆ่าแม่อย่ายุ่ง เฮ้ย ทำไมทำหน้างั้นนะ แม่มีคนจะมาฆ่าทำได้ดีมากลูกรัก แม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆเลยนะ เอาล่ะไปนอนได้แล้วไป แม่มีของเหลือที่ต้องไปส่งก่อนนะ อะไรวะเนี่ย นี่ ก็จบแล้วงั้นเหรอ แปลกจังเลยฮะแปลกจริง <laughs> จบแล้วอ่ะ เออฮะนี่เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง ที่วันหนึ่งนั้นน่ะแม่เขาอ่ะได้ ทำอาหารเย็นไว้มากเกินไป จึงได้ขอให้เรานั้นน่ะ นำของเหลือพวกเนี้ยไปให้กับเพื่อนบ้านเรา แต่ในอพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ยเพื่อนบ้านเราโดยส่วนใหญ่นั้นแทบไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเด็กเปรตลุงแขนด้วนคนพิการ หื่นกาม คนบ้า อะไรก็ไม่รู้มากมาย จนกระทั่งตอนนี้ เราก็ได้รู้แล้วจริง ๆ ว่าที่จริงแล้วแม่เรานั้นน่ะ เอาพ่อไปทำเป็นอาหารเราก็ได้ ไอ้เหี้ยไอบอลในตอนเกือบสุดท้ายเนี่ย ฆ่าพ่อไปมั้งคิดว่านะ ไม่รู้ว่าพ่อเราทำผิดอะไรในเรื่องนี้นะแต่ว่าก็ดูจากสภาพแล้วเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีใครออกไปได้มาก่อนนะ ไม่รู้ดิ คือไม่เห็นประตูทางเข้าออกเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ งั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้บอกไว้แล้วกัน กดไลค์ กด Subscribe หรือไม่กดยังไงก็ได้ก็ตาม ดูแล้วช่วยบอกทีว่าคำถามที่เขาบอกไว้ก่อนนั้นนี้คือ แม่เรานั้นน่ะทำถูกหรือเปล่า ถ้าหากว่าแม่เรานั้นเป็นฆาตกร คิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกหรือเปล่า ก็เอามาตอบใน Comment แล้วกันงั้นก็เอาไว้เจอในคลิปหน้าบ๊ายบายคนดู จบแล้วล่ะ โอ้โหก็ยังทำอาหารอยู่เลย เออจะว่าไปเราเพิ่งเห็นว่า รูปพ่อโดนฉีกส่วนหัวออกไป นะครับแล้วถ้าเราทำการออกไป